ไข่มดแดงพ่อใหญ่คันนี่ก็มีแต่มด ทำอะไรกินอีกแล้วพ่อกลัว ข้าวซื้อมาแล้ว
ว่าสิเฮ็ดอ่อม ก็เลยเฮ็ดอ่อมสำนักซื้อมา
สวัสดีตอนแลงๆ พี่น้องค่ะ เข้าครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าคือเดิมค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น <laughs> คิดหาแต่แนวกินบ่ คิดหาแต่แนวกิน จักสิกิน ซื้อกับของตลาดมาอ่อมผักขี้เหล็ก เพิ่นว่าบ่ให้กินอ่อมผักขี้เหล็ก เพิ่นเป็นตับอ่อนแอ ไปแฮงก็ซื้ออ่อมผักขี้เหล็กมากิน นางจะทอด หมากถั่วก็บ่ได้ซื้อมา
เฮ็ดอ่อมนี่แซ่บเลย
แล้วทำไมเธอไม่พูดตั้งแต่แรก
ก็บ่ฮู้จักเฮ็ด ของมีในตู้เย็นก็เฮ็ด
บ่ ติ มีหยัง มีแต่กระดูกหมู
มีแต่เป็นแต่ไปซื้อเขาน่ะกิน
อ้าว เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดติ เออ เนาะ ตัวเองเฮ็ดเป็นก็เฮ็ดสิ
จะหมักแซ่บ
เมื่อย นั่งโซเลกับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ย
นั่งนอนอยู่ทางนั้น นั่งสินอนบ้าน
นั่งโซเลกับลูกกับหลาน สิพาลูกพาหลานเฮ็ดอีหยัง ค้าขายง่ายมืออีหยัง จักสิเป็นไป พี่น้อง แย่ พี่น้องกินแย่บ่
เชื่อมาเฮ็ด
มาก้อยไง
อุ้ย ขนลุกดิ
ก้อยใส่กับกระป๋อม
ขนลุกดิ
สิมาขนลุก เคยกิน โอ้ย จะแม่นจามผู้ใดได้จม
จะบอกเอือโทรมา จะบอกโทรมา
โย่ ตัวเองบ่ไปเอาหน่อไม้นั่นแหละ
แล้วว่า
ข้อยซื้อผักคามาบักหลายหนึ่ง
แล้วซื้อผักคา
ข้อย ข้อยซื้อมาสองมัดใส่ในตู้ โต๊ะ <laughs> ขอโทษจ้ะ
ซื้อผักคามาอยากกินตำข้าวปุ้นเด้
อย่ามาเว้านะ มันค่ำแล้วมื้อนี้นะ
มื้ออื่นสิไปเอาหน่อไม้มาแกงบ่ คันซั่นก็ไปเอามื้ออื่นก็บอกเขา
ตัวเองนั่นแหละบอกตัวเองไปรับปากกับเขา
คันซั่นก็ไปเอาโลดแหล้วนี่มื้อนี้นะ
มันเขาเก็บ
ตอนแรกนี่ฮะ
เขาเก็บเบิดแล้วบ่
โอ้ยตาย
ฮ้อนแต่ละมื้อแต่ละเว็นก็โพดโพท้อง มีดของหม้อยของให้ฝนตกนะ กินกับแจ่วน้ำผัก บักถั่วมีอยู่ บ่ได้ซื้อ ก็บ่แชทบอกยายนี่ซื้อมาให้ สิอ่อมผัก จักสิกินหยังเฮ้ย เอาไว้ให้เขากิน ผักยายเสียง กับบักขามเปียแค่นั้นแหละ เธอก็เฮ็ดกินนะ
ของซื้อมันบ่ได้ มันบ่แซ่บคือเฮ็ดเองจ้ะ
ค่ะ ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่ต้องซื้อค่ะ เฮ็ดกินเอง เธอก็ตื่นมาทำ
เมือบ้านนี่บ่ได้ซื้อกับข้าวเลยพี่น้อง บ่ได้ซื้อกับข้าวกิน
ก็ซื้อมาเฮ็ดคือเก่านั่นแหละ เออ แม่นแล้วอยู่บ้านเพิ่นบ่มีกับข้าวสำเร็จเลย ก็เฮ็ด
มีแต่เฮ็ดกินเองตลอด <laughs> มันก็เลยได้กินข้าวแซ่บแน่เฒ่าแม่เพิ่นว่า
ฮ้อน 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 หุน
ยังมีอยู่นั่นน่ะ
อะไร
กระดูก
ยังอยู่
มื้ออื่นจัง มื้ออื่นจังสิ มื้ออื่นจังสิอ่อมกิน
น้ำมันเก่าน่ะในหม้อ ใส่กันกับน้ำมันใหม่ ไปเลยแยะ ไปเลยแยะ แอะแฮะ แอะแฮะ โอ้ย ตัวบักใหญ่เลยได้อพี่น้อง บ่ได้ไปหาของกระป๋อมมาให้ลาวก้อย เหมือดใส่กันกับอันนี้ อันนี้ลอกหนังออกนี่เหลืองอ้อยๆ นะคะ หึ กองนะ
มันสิบ่แตก
บ่แตก ถ่ายลงเบิดหัน
เราต้องทอดน้ำมันหลาย
ๆ เออ พอดีเลยหันเบิดหันกัน น้ำมันเดี๋ยวนี้เราทอดประจำ จังสิไปหักมะข้าวโพดพญาคันมาต้มอีก หักออกให้มันหมดซะ
ตะพีให้ไหม
หึ
เอาตะพีให้
ทอดกัน
สิเอาแค่ก่อน
ว้า
แต่มันยังบ่ฮ้อน
บ่ฮ้อนก็ได้ สูตรบ่บวก กินกับตำถั่ว
หมักเรียบร้อยหรือจะใส่ซอสใส่อะไร เอาสูตรหมักทางร้านมาใส่จั่งสิแซ่บ
หมักใส่เลย
อยู่ร้านเขาเฮ็ด อยู่ร้านอาหารเขาทำ
โอ้ย
ยังฮ้อนอยู่เลย นี่จ้า พี่น้องมาเด้อ ใผอยากกินนำข่อย ทอดกระดูกหมูแซ่บๆ พี่น้อง ทอดแซ่บๆ ทอดกรอบๆ นะพี่น้อง สวัสดีเด้อครับพี่น้อง สวัสดีตอนเย็นเนาะครับเนาะ เฮาบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง บ่ได้ออกจากบ้านจากซอง บ่ได้ออกแต่เฮือนพี่น้อง ช่วงนี้ติดเฮือน นี่จ้ะ สูตรข่อยหมักเองพี่น้อง บ่แซ่บก็มันหูไป น่ากินบ่ครับพี่น้อง เหลืองแอมแต้มอยู่พี่น้องเบิ่งเนี่ย เพื่อเคียเพีย มาเด้อ ไผอยากกินข้าวนำมื้อแลงพี่น้อง ไผอยากกินข้าวนำข่อยมื้อแลงมาเด้อ สิกินกับตำถั่ว ถั่วปีนี่ล่ะพี่น้อง แซ่บๆ เลยถั่วนี่กรอบๆ พี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดเมื่อกี้นี่พี่น้อง จะกินกับทอดหมูเนาะพี่น้อง ทอดหมูตำถั่วพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำเดียวเด้อ กินข้าวแลงนำเดียวเด้อพี่น้อง ใกล้สุกแล้วครับ ใกล้สุกแล้วครับ โอ้ย ย่านน้ำมันแตกใส่กระบดหนึ่งละพี่น้อง พอแล้วเนาะ ส่ำนี้เนาะ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับ ทอดเสร็จแล้วครับ น่ากินบ่พี่น้อง น่ากินบ่ครับ จานนี้ 100 บาทพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิมาตำถั่วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ก่อนพี่น้อง กุ๊ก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  หว่านให้มันเกลือมันติล่ะ กุ๊ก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 
วายมันสิมาค่ะโดย วายมัน
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
มันสิตอดด่ากินนะ
กุ๊ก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  มันสิตอดเจ้าหยัง
เอ้า
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก หว่านให้มัน หว่านให้มันได้ไหม เอิ้นมันนำติแหละ เอิ้นมันนำหว่านนะ
มันกินเอาไว้ไว้
เอิ้นมันกุ๊กกุ๊กกุ๊กว่าจังซี่ เอิ้นมัน
กินน้ำเพชรมัน
เอิ้นมันนำ บ่เอิ้นมันก็สิมากินได้จั่งใด เอิ้นไก่นะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กไปจั่งซี้ <laughs> เพิ่นย้าน เพิ่นย้านไก่ เอิ้นมันแฮงๆ จีน่า เอิ้นมันแฮงๆ พู้น หว่านก็ได้หว่านให้อยู่ขาตัวเองพี้
มันจะเป็นอะไรนี่ ทำไมนี่
หืม
มันเป็นอะไร
เบิดกะพอ หว่านให้มันเบิด กุ๊ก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  เด้ มันมากินหลายล่ะ มันมากินหลายล่ะนะ
กินได้ให้ไว้ ให้หาเช้าไวๆ เลยจ้ะ
เอา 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 ไปเบิ่งเป็ดไป ไปเบิ่งเป็ดไป เบิ่งเป็ด
พอแล้วอะไรน่ะ ไม่กินแล้ว
หืม มันน่าฮักบ่ เป็ดมันน่าฮักบ่ จีน่า
ไปเอามือ
เป็ดตัวใดมันน่าฮัก
ว้าย เอ้ย โอ้ น่าเอามือเด็กเข้าไป
ระวังมันสิแหบนั่น มันแหบนิ้วเด้อ เออ เออ นิ้วขาดโลดแล้วนะ มันแหบให้นิ้วขาดโลดแล้วนะ
โอ้ พี่โจ๊กนั่นบ่น่ะ
โอ้ ไก่น้อย
เจ๊เก๋ เร็วๆ จับเอ๋ เร็วๆ
มันสิไปดุดอยู่ไสเด้ จะไปดุดอยู่ไส
จะไปดุดอยู่ไหน
ขอเบิ่งแหละ
โอ้ มันก็ช่างเบิ่งนะ
เหี้ย หลายคันอีหลีพี่น้อง สิไปดุดอยู่ไสเด้ สิไปดุดนาอยู่ไสเด้
ดุดอยู่สวนปะแก
กระโตย เพิ่นหดดอกไม้ให้ เพิ่นหดดอกไม้ให้ปานี่เพิ่นคู่มื้อคู่มื้อพี่น้อง
โอ้ มันดูนี่
ดูดำ
เลือดออกเลย
ไปหดดอกไม้นำผู้ดำไปไว้
เออ ดำเลือดออกเลย
ใส มันเป็นหยัง
เลือดออกเลย
ไล่จับมันเนี่ย
โอ้ย มันมีอะไรด้วยอะ
มีอะไร มันมีอะไร มีหมากยางหั่นดิ อยากคั่วหมาก
ซื้อข้าวโพดบ่จ้า
อยากคั่วหมากข้าวโพด
ข้าวโพดบ่จ้า พี่น้อง ซื้อซอยแน่นี่ หมากข้าวโพดแก้วว่อง เขาเรียกตาม
อีด บ่ได้มี บ่ได้ ฟักหนึ่งอะมีอยู่ 10 ใน
เอ้า มัน
จีน่าสิตกนั่น ลงไหม
ลง ตกได้
จะนอนกับตังงาย
มึงแม่เฮ้ย ดูสิ
พี่น้องนับเบิ่งว่าจักใน
มันเมิดเลยแหละ แล้วเก็บไปให้งัวหมดเลย
กะโพดลุงคัน เบิดแล้วพี่น้อง เก็บเบิดละ นี่แหละล็อตสุดท้ายของเราเลย
เอ๊ะ บางนี้
หมากนี่งามอยู่หมากนี่
แต่ว่า
หวานหวานนะพี่น้อง มันหวานแล้วมันก็ทั้งหวานทั้งนิ่มหั้นนะ
เหนียว
ทั้งหวานทั้งเหนียวอ่ะพี่น้อง
อันนี้มันสิมีอยู่บ่
จะมันเป็นหยัง สงสัยตอนเราปลูกเราเว้าหลาย เราอ้าปากจังซี่ เขาว่าบ่ให้เว้าเนาะพี่น้อง
เขาว่าแขววอง
คนแขววองไปปลูกมันบ่เป็นบ่พี่น้อง หรือว่าจังใด
มันหดน้ำบ่ได้
โอ้ย อันนี้แฮง เฮ้ย อย่ากลัวเด้พี่น้อง เบิ่ง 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 สิให้พี่น้องเบิ่ง สิให้พี่น้องเบิ่งฟักตัวนี้ <laughs> พี่น้องนับเบิ่งว่าจักใน
เบิ่งนะ เป็นเนื้อ
<laughs> รอป่านนี้มากสิตำถั่วกินข้าวพี่น้อง
นั่นนี่เราก็สิเก็บมา มันสิมีในอีหยัง
เอาไปให้งูอ่ะ เลือกเอา เอาอันที่มันมีในแน่
อันนี้ได้ 50 ตัวนี้ไม่ใช่ละ เอาไปเนี่ย บ่มีเฮ้ย นี่ก็ไปนั่งหามา มันมีในเดียว
ปอกเอา
แล้วในนี่นะ
เบิ่งสิเบิ่ง อันนี้ก็ส่ำฟันจีน่า ส่ำฟันจีน่า ส่ำฟันน้องวิน พี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ย อยากกลัวเด้ สิกินได้จังใดพี่น้อง สิกินเป็นอยู่พวกนี้
ไม่เอาจ้า
ส่ำตุ่มอีสุกอีใสพี่น้อง พี่น้องสิหัวนำข่อยอยู่บ่ โอ้ย ฟักนี่ โอ้ย ฟักนี่น่าฮักแท้ นี่พี่น้อง
มากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย มา มา ตำถั่วทอดหมู ไข่โพโวพีวี โอ้ย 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 ให้ปานีบ่มา บ่กินบ่
อย่าออกค่ะ เดี๋ยวออกมานี่
หืม ปานีบ่กินบ่ กินข้าวกับหยังจ้ะ
พะโล้
ฮ้อน แต่ละวันแต่ละเดย์ค่ะ หาจะอยู่จะกิน อ่อมเล็ก อ่อมผัก
โอ้ย เรื่องเราไปนั่ง
ตำถั่ว คือไปงานดองเขาอีกนี่
ดอง
ดองบักดำ
ดำอันนี้
ลูกนี้ไปอยู่ เดี๋ยวนี้กินบ่
อร่อย
อร่อยปะ เจ้ากินน้ำยังจะอร่อย
เอาผักกาดนี่ขายไหม
ก๋วยเตี๋ยว กรอบข้าวหมักไม่สมกินนะ โอ้โห
อยากเอา
เผ็ดแก้ว เป็นเผ็ดแก้ว
โอ้เนาะ
อาปา อาปา อ้าว
กินไปเลย กินไปเลย
โอ้ย อร่อยมาก
เดี๋ยวจะเอาไม้เกี่ยวกับ
ได้ มีบ่วงก่อนนะ
นี่เป็นของมากที่หาอยู่ อ๋อ มันเหี่ยจับดี
เนี่ยมันก็ดีกว่า
ข้าวกระดูก
อยาก
เดี๋ยวเนี่ยก็เอ๊ะ
อยากกินน้ำไข่พะโล้
อ๋อ อยากกินน้ำไข่พะโล้
กำ ม่วนอยู่บ่ อยู่บ้านคึม
เอากินยังไงวะเนี่ย
บอก อยู่บ้านคึมมันม่วนอยู่บ่
เขากินแล้วเช้ากินนมน่ะ
ออกน้อง
หมากม่วง เนี่ยมันออกได้นั่นแหละ
หมากม่วง
โอ้ย
เปิดกล้อง
อยู่บ้านคึมมัน
เอ้า
นี่นั่ง
เอามาให้ไปกินน้ำนะ
เอากินข้าวแลงเด้อจ้าเนาะ สวัสดีครับพี่น้อง ข้าวแลงนำกันเด้อ
ฮัลโหล
เออ ฮัลโหล
น้ำฮัลโหล
กิน ฮัลโหล กิน
ฮัลโหลข้างใน
สร้างได้กินอยู่โต๊ะแล้วก็เข้าสู้ก่อนอยากเอาลง มันเงียนเสร็จแง่
เอาลง เอาลง เอาโต๊ะเอา
มันเงียนกินอยู่เนาะ
ต้องหมักสมพริกเลย
ส้ม
ทั้งส้มทั้งเผ็ด
เผ็ดเลย
น้ำก็บ่ได้
ตั้งตัว
รถดำเขาหูผ้าหูผ้าอยู่กินไม่ได้เก็บหน้าก็
เอาเลยเด้อ เอาเลยเด้อ เอาเลย อ่ะ เอาเลย เอาเลย เอาลงลูก มันแง่
เอา เอาลง
ใส่ผ้าไปเลย
แต่ที่บ้านมีพวงก็
เอาลงไปทำจาน เอาลง เอาลง
เมื่อยแง่เข้าไป
น้ำแบบจานเปล่าไว้ละ
มันบ่ว่างกับความไม่ทั้งหมดนั่นแหละ
จานเปล่าไป
โอเค
ใส่หมู
ใส่หมูเพิ่น
เบิดละ
จะแม่น ลูกหลานอยู่ในจุ
หนึ่งสองสาม
ตาได้อยู่บ่
เอ้า ตาเก่ง เขาได้หลายคำมาเลย
กินข้าวเก่ง
อย่าเฮ็ดดูมันสิจิ้มตามึง
เอาลูก เอา จับไป จับไปขวดด้วยนะ
เอา เออ เห็นแล้วนี่เนี่ย อันนั้นละแงนกินอยู่
โอ้ย ข้าวบ่มีความสุขมันฮอด
แซ่บอยู่แต่มื้อนะ
ยำเบิดละ น่ะเบิดละ
ยำเบิดละ
เก่ง
นั่งงงนึกถึง
อะไรนะ หาย
เอิ้นปลาลุงกินข้าวบ่
หนึ่ง สอง สาม
เอิ้นปลาลุงกินข้าวบ่
น้ำมันเริ่มจากเมื่อละเอามาสิ
มันอยู่มันขึ้นจากอาทิตย์เดียวนะ สิออกนมได้อยู่นี่
ซื้อ
สองสาม
นั่นดิ
ผสมครับ
มือมันสิแทงตา
มีแปดคน
เบิดละ น้ำเบิดละ
น้ำเบิด ไข่ไปเลย
โอเค
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยมากมาก
มื้อละมื้อปากซองเด้อ เด้อ ปากหนึ่ง สอง สาม มื้อละมื้อปากซองเด้
เมื่อตัวมือ
บ่ว่า บ่มือ
กินละ กินแล้วก็ย่าง อยากกินไรของทั้งเก่า
น้อยข่อยก็ขออยู่แน่
ให้เขาย่อยจังก่อน เขาย่อยจังเบิ่ง จังไปนอน
เอามา เอามา ขออีก
ไป กดน้ำ
กดน้ำ
อย่าพึ่ง
กดน้ำใจจักหน่อย
จักหน่อยก่อน จักหน่อยจังเบิ่ง
ขออีกแน่
หมูอยู่ กินแล้วก็อย่าพึ่ง นั่งถ่าก่อนจักหน่อย
นั่น
ขออย่า ขอเอาน้ำมา
มื้อนี้ถึงแม่ดีกว่า นะ มาจับ บ่แน่ใจแม่นบ่ กระดูก หยุด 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 บ่ต้องแหก หยุด นะ
พี่มาเอาอันใหม่ เอาบ่ เอาดู เอากระดูกไปแหกดู
บ่ค่อย ค่อยอยาก
เอาเดี๋ยว เอา
มันมีหนัง
ยังมีแขวแหงไม่ได้
ได้หรือเปล่า
เอาเหงือกนี่นะ
อร่อย
ยาอี
อร่อยฮะ เพชรที่เสือนั่นน่ะ
ด้วยลูก
น้าตู้ใด
ได้นะ บองน้ำ
คนนี้เป็นกระเบื้องอยู่
ขอโทษเดี๋ยวนี้ ขอโทษเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับ ขอโทษครับ บอง ขอโทษ นี่ผักกระแยงไปกินตรงนี้ เป็นแกงทอด มันมีหลายอยู่นะ
เออ อย่าตีน
ดาวมันมีไว้เบิ่ง
อ้าว
เสียงอะไร
บอด
บอดนี่เสียงกระดูก ก็กินมันก็กิน มีผู้ว่าแล้วมันบ่เมื่อ
พ่อนอนหลับ
เมื่อปันน้องแดงมีผู้ว่า
พ่อนอนหลับ จบแล้วก็อาบน้ำนอน
นอนไม่สบายไปที่ขอที่จอย
พ้อกันพรุ่งนี้แล้วกันพี่น้องจ๋า มื้ออื่นจะไปเอาหน่อไม้มาแกงเด้อ หน่อไม้บ้านนาปวกมาแกงมื้ออื่น หาแต่แนวกินนี่แหละค่ะ แต่ละมื้อแต่ละดี
จ้า
จ้านะ นะ
สวัสดีค่ะ
จ้า ไว้